หนึ่งสองสาม ตัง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 เอ๋ยลังเบาเบาตังตาจะตัวไม่เบาเจ้าเยี่ยวว่างงงงาหนูมีตาหางยาวหนึ่งสองสามตัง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 เอ๋ยลังเบาเบาตังตาจะตัวไม่เบาเจ้าเยี่ยวว่างงงาหนูมีตาหางยาว
ตื่นได้แล้วค่ะ เช้าแล้วเช้าแล้วมาเรียนเรียนเรียนกันก่อน รับประทานอาหารเช้าเพิ่มพลังกันหรือยังคะ รับประทานอาหารเช้าก่อนนะ จะได้มีพลังในการอ่านการเขียน พร้อมหรือยังวันนี้ วันนี้เราจะไปสระอะไรดีนะ แต่ก่อนจะไปสระตัวอื่นต้องทบทวนสระที่เราเรียนเมื่อวาน เมื่อวานเราเรียนสระอะไรคะ เมื่อวานสระที่อยู่ข้างล่างคือสระอุนะคะ เมื่อวานเราเรียนสระอุ วันนี้จะไปสระอะไรยังไม่บอกก่อน แต่เราต้องทบทวนคำที่สะกดด้วยสระอุนะคะ ผสมด้วยสระอุ มาคำที่หนึ่งเลย คำที่หนึ่งคำว่าอะไรคะคำนี้พออาพายออุยุ พายุ พายุ พายุมาไหม พายุกำลังมาหรือเปล่า แต่ว่าวันนี้ลมเงียบดีค่ะ ไม่มีพายุพออาพายออุยุ พายุ ไปได้ พายุคำต่อไปขึ้นมา ปออุปุ ปออะปะ ปุปะ ปออุปุ ปออะปะ ปุปะคำนี้ปุปะ ได้แล้วนะ ปุปะ ไปได้ยัง ไปได้แล้ว ไป ต่อไปขึ้นมาคำต่อไป ทออะทะลออุลุ ทะลุ ระวังทะลุนะ เวลาเขียนน่ะ เวลาใช้ดินสออย่ากดแรงๆ เดี๋ยวมันทะลุกระดาษนะคะทออะทะลออุลุ ทะลุ ทะลุ ได้ไหมคะ อีกหนึ่งครั้ง ทะลุ ได้แล้ว ไปได้ ทะลุไปแล้วคำต่อไปขึ้นมา ปึ้ง ฝออา ฝา ผออุ ผุ ฝา ผุ ฝา ผุบ้านใครฝาผุบ้าง มีพายุมาฝาผุเลย มีไหมคะ ถ้าฝาผุต้องทำยังไง ซ่อมนะ ซ่อม อย่าให้มันเป็นรู ฝาผุไปได้ยัง ไปได้ยัง ไปได้แล้ว ไป ต่อไปคำว่าอะไรดี คำนี้คำว่า สออุสุ ขออาขา สุขา สุขา วันนี้นักเรียนเข้าห้องสุขาหรือยังคะ เข้าแล้วนะ ตอนเช้าถ้าใครยังไม่ได้เข้าแสดงว่ายังไม่ได้อาบน้ำหรือเปล่า สุขา แต่คุณครูอาบน้ำแล้วนะ จริงๆ สุขาคำต่อไปไปได้ยังสุขาไปได้แล้วนะ ไปสิไปสิไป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  สุขาไปแล้ว ต่อไปคำว่าขึ้นมาปึ้ง คำว่า งออู งู ดออุ ดุ งูดุ งูดุ ระวังอย่าเข้าใกล้นะคะ งูมันดุ งูดุ ไปแล้ว ไปแล้ว ไปเถอะ งูดุไป งูดุ ต่อไป คำต่อไป คำนี้ คำนี้คือคำว่า ทออุ ทุ รออะ ระ ทุระ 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 ธุระของนักเรียนตอนนี้ก็คือมาเรียนออนไลน์ นี่คือธุระของนักเรียนนะตอนนี้ต้องมาเรียนกันก่อน ไปได้ยังธุระ ไปได้แล้วนะ ไปธุระไป คำต่อไป คำนี้แวบ คำนี้อ่านว่า สออุ สุ รออา รา สุ รา สุรา สุรา พอกินเข้าไปแล้วเป็นยังไง เมา เพราะมันคือเหล้านะคะ อ้าว ไปสุรา ไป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  ต่อไปคำนี้ คำนี้อ่านว่า หออุ หุ หออุ หุ หัวเราะ หุ หุ หัวเราะ หุ หุ ได้นะคะ หุ หุ ไปได้ยัง ไป หุ หุ ไปได้ คำสุดท้าย คำนี้แวบปึ้ง คำนี้อ่านว่า สออุ สุ รออิ ริ ยออา ยา สุริยา สุริยา สุริยาแปลว่าอะไรเอ่ย ใครรู้บ้าง สุริยาแปลว่าอะไรนะ สุริยาแปลว่าดวงอาทิตย์นะคะ เอาไว้ใช้เป็นชื่อคนนะ มีหลายคนที่ชื่อสุริยานะคะ สุริยา อ่านได้หรือยัง สุริยา ได้แล้วนะ ไป สุริยาไปเลย ไป ทบทวนคำเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เราจะเรียนในบทที่เท่าไหร่คะ เมื่อวานเราเรียนบทที่ 9 วันนี้มาเรียนบทที่ 10 บทที่ 10 สระโอ สระโอตัวสูงสูง คล้ายๆกับรอเรือใช่ไหมคะ แต่ตัวมันยาวและมันหันหัวคนละทางกับรอเรือ เดี๋ยวไปทำความรู้จักกับสระโอกันค่ะ ว่ามันเป็นยังไง ไป เปิดหนังสืออ่านออกเขียนได้ เปิดมาเลย บทที่ 10 สระโอ เปิดเลยค่ะ เปิดมาที่บทที่ 10 นะคะ บทที่ 10 สระโอ สระโอ ตัวโตโต มันโตตรงไหนคะ มันโตด้วยความสูง แต่มันตัวอ้วนไหมคะ ไม่อ้วนเนาะ แต่มันตัวเป็นยังไงสูง สงสัยว่ามันคงจะดื่มนมเยอะแน่ๆเลย สระโอ ตัวโตโต สระโอต้องวางอยู่ด้านหน้าของพยัญชนะนะคะ พร้อมที่จะอ่านหรือยังคะ มาหัดอ่านกันก่อนค่ะ คำที่หนึ่งสะกดในใจ สะกดในใจและอ่านออกมาค่ะ คำที่หนึ่งอ่านว่า โน คำที่สอง โต คำที่สาม โบ อีกหนึ่งรอบค่ะ โน โต โบ อีกหนึ่งรอบ โน โต โบ เอาอีกไหม อีกรอบค่ะ อีกรอบ อีกรอบ โน โต โบ โอ้โห ง่ายมากๆเลย มาถึงจิ๊กซอว์สระโอ ถึงเวลาสะกดแล้วสิ สระโอต้องวางอยู่ข้างหน้านะคะ ข้างหน้าตัวพยัญชนะ มา พร้อมแล้ว สะกดกันเลย คำที่หนึ่งไปเลยค่ะ นอ โอ โน บอ โอ โบ ตอ โอ โต ถอ โอ โถ คอ โอ โค กอ โอ โก ยอ โอ โย ทอ โอ โท ผอ โอ โผ มอ โอ โม ออ โอ โอ ฮอ โอ โฮ อ่านได้เนาะ ไม่ยากใช่ไหมคะ พร้อมจะเขียนหรือยัง ระหว่างเขียนเราก็อ่านไปด้วยนะคะ อ่านเบาๆนะ รอบนี้เราอ่านเบาๆ มา เขียนกันเลย พร้อมแล้วจับดินสอ เขียนไปทีละตัว แล้วก็สะกดเบาๆค่ะ เดี๋ยวเพื่อนข้างๆตกใจ สะกดให้ได้ยินคนเดียวนะ มา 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 มาดูมาฟัง นอ โอ โน เขียนตาม ตอ อามอ ตาม คำบอก เขียนตามคำบอก บอ อกอ บอก เขียนตามคำบอก วันนี้ให้เขียนเป็นเลขไทยนะคะ กลับมาเขียนที่เลขไทยอีก เอาเลขไทย วันนี้เลขไทย เมื่อวานเลขอาราบิกใช่ไหมคะ วันนี้ขอเป็นเลขไทยค่ะ เลข 1 มาคัดเลขไทยอีก นักเรียนดูชัดๆ วันนี้คุณครูจะคัดเลขไทยให้ดูอีกครั้งนะว่ามันเขียนบรรทัดไหน ดูทีละตัวเลยนะ นักเรียนดูเลขไทยทีละตัวเลยนะ เอาเลข 1 พร้อมหรือยังคะ เขียนพร้อมๆกัน มา เริ่มต้นที่เลขเว้น 1 บรรทัดนะคะ ดูให้ดี บรรทัดนี้นะ เว้น 1 บรรทัดจากตรงนี้ เว้น 1 บรรทัด เลขไทยเขียนช่องที่ 3 วงกลมแบบนี้ก่อน ช่องที่ 3 1 2 3 แล้วก็ขึ้นข้างบนและลงข้างล่างให้ได้ 3 บรรทัดนะคะ ให้ได้ 3 ช่อง ช่องที่ 4 เก็บไว้ ไม่ใช่ อันนี้ช่องที่ 1 ให้ได้ 3 ช่อง ช่องบนสุดไม่ต้องไปเขียนอะไร 2 3 4 ตรงนี้ ช่องที่ 1 เก็บไว้ นี่คือเลข 1 ได้ไหมคะ เลข 1 ต่อไป เลข 2 ตอนนี้กลับมาสอนคัดเลขไทยอีกครั้งนะคะ เลข2หัวอยู่ช่องเดียวกันกับเลข1เลย อยู่ช่องที่3นะ1 2 3อยู่ช่องที่3นะคะ แล้วเราก็ขึ้นไปข้างบน หยักลงมา อันนี้คือเลข2แบบนี้นะคะ เลข2คัดให้สวยงามตัวเลขก็ต้องคัดให้สวยงามมาดูเลข3เขียนยังไง ดูให้ดีเอาให้เหมือนของคุณครูเป๊ะๆเลยนะ เลข3หัวอยู่ข้างล่างสุดค่ะ แบบนี้หัวอยู่บรรทัดที่4เลย แล้วก็โค้งนิดหน่อย โค้งนิดหน่อยแล้วก็ลงมา ขึ้นไปและลงมา เลข3นะคะ เลข3เรียบร้อยนะ ต่อไปมาเลข4ค่ะ เลข4หัวอยู่บรรทัดที่3แล้วก็ลากมาตรงนี้ ลากกลับไปขึ้นไปและหางถึงชั้นที่4หางขึ้นไปครบ4บรรทัด เลข5ก็คล้ายเลข4นะคะ เลข5เลข5หมุน เลข5นะคะ ดูให้ดีบรรทัดไหน ต่อไปเลข6เลข6นะคะ บรรทัดข้างล่างสุดค่ะ แล้วก็โค้งลงมา แบบนี้ แล้วก็ขึ้นไปค่ะอ้าวเลข6เดี๋ยวคุณครูจะดูนะ ใครคัดเลขไทยได้สวยที่สุดเลย ฝึกด้วยนะคะ ฝึกด้วย5 6ต่อไป7 7นี่เริ่มต้นคล้ายๆเลข3นะคะ หัวอยู่ที่บรรทัดที่4แต่มันจะไม่เหมือนกันตรงนี้ ที่มันลงมาลงไม่สุดนะคะ ลงแค่นี้ แล้วลงตรงนี้แล้วขึ้นไปเลข7เลข7แบบนี้ ต่อไปเลข8เลข8หัวอยู่ที่บรรทัดที่3วันนี้สอนคัดตัวเลขอีกคัดเลขไทยนะคะ เลข8โค้งไปเลข8เลข9เลข9วงกลม เอียงและลากลงมา ขึ้นไปและลงมาแค่หนึ่งช่องแล้วขึ้นไปเลย เลข9นะคะ ต่อไปเลข10เลข10นี้ก็ง่ายๆเลย1กับ0 0ต้องอ้วนอ้วนหน่อย1กับ0นะคะอ้าวย่อย่อย่อมาสีใครยังเขียนตัวไหนไม่เสร็จคะ มีไหมใครยังเขียนตัวไหนไม่เสร็จบ้าง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ้าวเขียนเลยค่ะ เขียนเลยค่ะ ไม่ทันทำยังไง กดหยุดค่ะ กดหยุดแล้วก็กดเล่นต่อ ข้อหนึ่งเลยนะคะ เริ่มที่ข้อหนึ่งข้อหนึ่งคำว่า พายุ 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 เฉลย เฉลย พายุเขียนยังไงคะ พออา พา พอ พอพาน พออา พา ยออุ ยุ พายุ พายุนะคะ เรียบร้อย ถูกต้องไหมคะ ถูกก็ใส่เครื่องหมายถูกเลยนะ คุณครูไม่เขียนเครื่องหมายถูกแล้วนะคะ วันนี้ของนักเรียนตรวจเองเลยค่ะ ถูกใส่เครื่องหมายถูก ผิดใส่เครื่องหมายผิดนะ ต่อไปข้อ 2 ข้อ 2 คำว่า ปุปะ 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 เฉลยค่ะ ปุปะเขียนยังไง ปออุ ปุ ปอ อุ ปุ ปออะ ปะ ปุปะ ถูกต้องนะคะ ปุปะ ไปที่ข้อ 3 เลยค่ะ ข้อ 3 คำว่า ทะลุ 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 เฉลยทะลุกันค่ะ ข้อ 3 ทะลุ ทออะ ทะ ทออะ ทะ ลออุ ลุ ทะลุ ถูกต้อง เก่งมาก ข้อ 4 นะคะ ข้อ 4 ฝาผุ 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 เฉลยนะคะ ข้อ 4 คำว่า ฝา ผุ ผอ อุ ผุฝออาฝาผออุผุฝาผุ ถูกกันไหมเอ่ย ถูกต้องนะคะต่อไปข้อ5ค่ะ ข้อ5คำว่า สุขา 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 เฉลยคำว่าสุขา สออุสุ สอ อุสุ ขออา ขา สุขา เรียบร้อยต่อไปมาที่ข้อ6ข้อ6นะคะข้อ6งูดุ งูดุ งูดุ เฉลยข้อ6ค่ะงูดุ งออู งู งออูงูดออุ ดุ งูดุ งูดุ ต่อไปข้อ7ข้อ7คำว่า ธุระ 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 มาเฉลยธุระค่ะธุระต้องใช้ทอทงนะคะ ทอทงนะทออุ ทุ รออะระ ธุระถูกไหมคะถูกต้องนะคะ ไปกันต่อเลยข้อ8ข้อ8คำว่าสุรา สุรา สุรา เฉลยข้อ 8 ค่ะ สุรา สออุ สุ สออุ สุ รออา รา สุรา สุรา ต่อไปข้อ 9 ข้อ 9 หุ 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 เฉลยค่ะ ข้อ 9 คำว่า หุ หุ ใช้หอหีบนะคะ หอหีบ หออุ หุ หออุ หุ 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 ข้อสุดท้ายข้อ 10 ค่ะ ข้อ 10 คำว่า สุริยา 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 มาเฉลยข้อสุดท้ายแล้ว สุริยา เขียนยังไงคะ สออุ สุ รอ อิ ริ ยอ อา ยา สุริยา ถูกกันครบทุกข้อทุกคนหรือเปล่าคะ อ้าว น่าจะมีคนได้เต็ม 10 อีกแน่ๆ เลย ใครได้เท่าไหร่เขียนตัวเลขเลยค่ะ ตรวจแล้วเขียนตัวเลข 10 เต็ม 10 8 เต็ม 10 9 เต็ม 10 5 เต็ม 10 เขียนมาเลยค่ะ เดี๋ยวก่อน ลืมขีดเส้นใต้ ถ้าไม่ขีดเส้นใต้แสดงว่ายังไม่เสร็จ ยังไปไม่ได้ ขีดเส้นใต้ก่อน ไปแล้ว รอบนี้ไปจริงๆ แล้ว ไปแล้ว บ๊ายบาย วันศุกร์แล้วนะคะ ได้พัก 2 วันนะ วันเสาร์กับวันอาทิตย์คุณครูให้พัก 2 วัน พักแต่ก็อย่าลืมอ่านหนังสือนะ วันละนิดวันละหน่อยนะคะ แล้วมาเจอกันวันจันทร์ค่ะ วันจันทร์เจอกันอีกนะ เหมือนเดิม 9 โมงเช้าไปแล้ว